เป็นสตาร์ทอัพที่รังสิตนะ
งบตามอาจารย์ไป
สิบสิงหา ก็เรียนว่า ไอ้ตอนจะทำหลักสูตรขึ้นมาคือผมคิดว่าเรื่องสำคัญมากคือคนขาดทักษะ คือคนไม่รู้ คนไม่เข้าใจว่าต้นไม้อยู่ในเมืองได้ นะครับ ผมก็ถามว่าขอหลักสูตรอบรมแบบสั้นที่สุดได้ไหม นะครับเพราะผมอันนี้ขออนุญาตพาดพิง จุฬาลงกรณ์นะไม่ทราบมีท่านมา
มีนะคะมาหลายท่านนะคะอาจารย์พูดด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ผมขออภัยนะฮะ พอดีเขามีหลักสูตรยี่สิบวัน
ทางคณะ
ราคาสองหมื่น บาทนั่นเอง
สถาปัตย์จุฬาด้วยค่ะมาหลายท่าน
ยี่สิบวัน สองหมื่น บาทนะครับผมก็ส่งเจ้าที่ผมไปอบรมนะฮะยอมให้ลางานไปยี่สิบวันเต็ม อบรมกลับมาได้ทำงานกับเราได้สักสองเดือนแล้วก็ลาออก เราเอ๊ะยี่สิบวันมันนานไปแล้วใครจะทิ้งงานไปอบรม
เปลืองไหมคะเปลือง
มันเปลืองตังค์ด้วยนะผมบอกเราเราจัดใหม่ ผมบอกขอสี่วันพอได้ไหม ทางนี้ก็บอกว่าไม่ได้
มีหลักการมากค่ะต่อรองกันมา
ต้องสิบวันอาจารย์ไม่ยอมนะอาจารย์ไม่ยอมบอกต้องสิบวันผมบอกไม่ฉะนั้นก็เลยมาเจอครึ่งทางหกวัน
ทั้งหมดนี้เราปรึกษาอาจารย์เดชานะคะเราไม่ได้
หกวันก็เป็นเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็เก็บแค่แปดร้อยบาทถูกที่สุดในโลกนะฮะ
คิดกันเอง
อันนี้ก็เลยเกิดเป็นหลักสูตรอบรมไปแล้วสิบสามรุ่นนะครับแล้วตอนนี้ต้นไม้ที่ธรรมศาสตร์รังสิตก็สวยขึ้นทุกครั้งที่มีการอบรมนะผมก็ชอบมากคือเราทำที่ธรรมศาสตร์ให้เป็นตัวอย่างครับว่า เราทำได้นะเหมือนกับที่ผมไปเห็นสิงคโปร์มาแล้วเกิดแรงบันดาลใจเราทำแบบเดียวกันเนี้ยที่ธรรมศาสตร์ทั้งท่าพระจันทร์แล้วก็ที่ ที่รังสิตนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากผมคิดว่า คนไม่เข้าใจว่าต้นไม้สำคัญ คือเราบอกว่าต้นไม้สำคัญนะครับตั้งแต่เด็กแล้วผมได้ยินสโลแกนนะต้นไม้คือเพื่อนชีวิตเจ้าดูดอากาศเป็นพิษแทนค่า นะปลูกต้นไม้คนละต้นนะครับเพื่อโลกสีเขียวตลอดไปเนี่ยเราฟังมาจนไม่รู้เท่าไหร่ต้นไม้เราบอกว่าสำคัญครับแต่ต้นไม้ทำไมแพ้ทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้น ต้นไม้สำคัญครับเจอสายไฟต้นไม้แพ้ต้นไม้สำคัญครับเจอถนนตัดใหม่ต้นไม้แพ้ต้นไม้สำคัญครับเจอห้างสรรพสินค้าต้นไม้แพ้ต้นไม้สำคัญครับ บังแสงไฟต้นไม้แพ้ต้นไม้สำคัญครับแต่แพ้ทุกอย่างของเรา คือ